ยอดขายตกปัญหาโลกแตกที่ทุกธุรกิจต้องเจอ ฟังดูแล้วไม่น่าจะมีอะไร แต่ในความเป็นจริง มันคือสัญญาณวิกฤตของหลาย ๆ ธุรกิจได้เลย ในวิดีโอนี้ผมจะมาให้ความรู้ที่เพื่อน ๆ จะสามารถนำเอาไปปรับใช้ และเฝ้าระวังไม่ให้มันเกิดขึ้นกับธุรกิจของตัวเองได้ครับ สวัสดีครับ ผมโจ้นะครับ ผมเป็นที่ปรึกษาการตลาดเชิงกลยุทธ์มา 10 กว่าปีแล้วครับ ซึ่งเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าลูกค้าที่เข้ามาหานักการตลาดอย่างผมเนี่ย ถ้าไม่อยากขยายธุรกิจเพิ่มยอดขาย ก็จะเป็นเคสวิกฤตที่ยอดขายตก แล้วอยากจะกู้กลับคืนมาเนี่ยแหละครับ ซึ่งเคสแนวเนี้ยแค่ครึ่งปีแรกนะครับ ก็มีเข้ามามากกว่า 200 เคสแล้วครับ แต่ผมบอกความลับอะไรให้เพื่อนๆฟังอย่างหนึ่งนะครับ เคสที่เกี่ยวกับยอดขายตกเนี่ยมากกว่า 6 ใน 10 ไม่สามารถกู้กลับมาได้เลยครับ ถ้ามีโค้ชหรือใครก็แล้วแต่ที่สามารถสัญญากับเพื่อนๆว่าจะกู้ยอดขายกลับมาได้แน่นอนเนี่ยเขากำลังขายฝันอยู่นะครับ เพราะเราต้องเข้าใจว่าในกรณีของยอดขายตกเนี่ยมันมักจะแบ่งออกเป็น 2 แบบหลักๆนะครับหนึ่งก็คือยอดขายมันตกแล้วก็เด้งกลับขึ้นมาเหมือนเดิม ซึ่งในกรณีแบบนี้มันปกติมาก เราไม่ต้องทำอะไรก็ได้ครับ แต่ถ้าเป็นในกรณีที่2เนี่ยก็คือยอดขายมันตกไปเรื่อยๆ เป็นระยะเวลานานๆ แล้วมันไม่เด้งกลับคืนมาสักทีถ้าเราไม่ลดแลกแจกแถมครับ ซึ่งกรณีนี้แหละครับมันอันตรายมากๆ เพราะมันมักจะมีทั้งปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอกเข้ามาเกี่ยว ที่มันอาจจะทำให้การกู้กลับมามันลำบากมากๆครับ ถ้าจะยกตัวอย่างง่ายๆให้เห็นภาพเลยเนี่ย ผมเคยมีลูกค้าคนหนึ่งนะครับที่เขาเปิดทำธุรกิจช่วงแรกมันขายดีมากๆ ถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะอยู่ในหลัก 10 ล้านเกือบ100 ล้านต่อปีนะครับ แต่พอระยะเวลาผ่านไปสัก 5 ปีกว่าๆแล้วเนี่ยยอดขายมันก็เริ่มลดลงปีละ 10-15%ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่ได้สนใจอะไรหรอกครับ เพราะว่ายอดขายโดยรวมมันยังเยอะอยู่ มันเลยไม่ใช่อะไรที่เขาอยากจะแก้ไขเลยทันทีครับ แต่พอเขามารู้ตัวอีกทีเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าธุรกิจเขาติดลบไปแล้วนะครับ ซึ่งในตอนนั้นสถานการณ์มันก็อยู่ในช่วงวิกฤตแล้วครับ ตอนที่เขาเข้ามาคุยกับผมเนี่ยผมก็ฟังดูว่ากรณีนี้มันไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าตอนที่ผมได้เข้าไปประเมินธุรกิจเชิงลึกจริง ๆ แล้วเนี่ยผมถึงได้รู้ว่าสถานการณ์มันแย่กว่าที่เขาเล่าให้ผมฟังหลายเท่าตัวเลยนะครับ สัมภาษณ์ทั้งพนักงานเจ้าของ หรือแม้แต่ลูกค้าเนี่ยเป็น 10 10 รอบ ผมถึงได้เข้าใจว่าจริง ๆ แล้วปัญหามันคืออะไรกันแน่ครับ หลังจากนั้นผมก็มาคุยกับเขาตรงๆเลยครับว่าโอกาสที่จะสามารถกู้ยอดขายกลับมาได้เนี่ยมันมีไม่ถึง 50%นะและอาจจะต้องใช้งบประมาณเยอะมากด้วยครับเพราะด้วยความที่มันเป็นงาน rebranding เนี่ยมันต้องปรับภาพลักษณ์ของแบรนด์ใหม่หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวตึกและพื้นที่โดยรอบที่จะต้อง renovate และการซื้อ media ที่มันมีราคาแพงมากที่มันจำเป็นต้องทำครับสุดท้ายคุยกันไปคุยกันมาหลายเดือน ถึงได้ข้อสรุปว่าเจ้าของเขาเลือกที่จะไม่ไปต่อ และปิดกิจการนั้นไปเลยครับซึ่งผมเข้าใจเขามาก เพราะคนส่วนใหญ่ถ้าเขาเห็นตัวเลขและอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยก็คงจะตัดสินใจไม่แตกต่างจากเขามากหรอกครับและอย่างเจ้าของกิจการส่วนใหญ่เนี่ยมักจะรู้ตัวว่าตัวเองกำลังอยู่ในวิกฤตก็ต่อเมื่อปัญหามันฝังลึกมาสักพักใหญ่ๆแล้วครับเพราะฉะนั้นตอนที่จะมาแก้ไข มันเลยไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับและส่วนใหญ่ไม่สามารถแก้ได้ด้วยซ้ำแต่เอาจริงแล้วมันก็ไม่ได้แย่เหมือนที่ผมพูดมาทุกเคสหรอกนะครับเราแค่จะต้องรู้ครับว่าธุรกิจมันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง หลังจากนั้นค่อยไปประเมินอีกทีครับว่ามันจะแก้ไขได้หรือเปล่า แต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหมครับ ส่วนใหญ่เจ้าของกิจการไม่สามารถประเมินธุรกิจตัวเองได้ มันต้องให้คนนอกมาประเมินครับ เหตุผลก็เป็นเพราะว่าเจ้าของธุรกิจที่คลุกคลีกับมันมานานเนี่ยเราจะมีความผูกพันและความรู้สึกอะไรหลาย ๆ อย่างที่ติดอยู่กับมันนะครับ ดังนั้นเจ้าของกิจการไม่สามารถประเมินธุรกิจของตัวเองแบบตรงไปตรงมา โดยที่ไม่มีความลำเอียงหรอกครับ ดังนั้นเคสพวกนี้เนี่ยเกือบจะร้อยทั้งร้อย ถ้าเราสามารถมีคนนอกเข้ามาช่วยประเมินได้ มันจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าครับ และจากประสบการณ์ของผมเนี่ยสาเหตุที่ยอดขายมันตกมันมักจะมาจาก 3 เหตุผลหลักๆนะครับหนึ่งเลยก็คือการตลาดที่เราเคยทำมา มันไม่ทันยุคทันสมัยครับ เพราะเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าส่วนใหญ่ที่ยอดขายมันตกเนี่ยเหตุผลมันมักจะมาจากการทำการตลาดที่ไม่ดีทั้งสิ้นครับ เพราะอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับว่าการตลาดเนี่ยมันไม่ใช่แค่การโฆษณาและเพิ่มยอดขาย แต่มันรวมไปถึงการจับตาดูลูกค้าทำความเข้าใจ และปรับตัวให้เข้ากับความต้องการของเขา และตลาดอยู่ตลอดเวลาด้วยครับ ดังนั้นบริษัทที่ทำการตลาดไม่แข็งแกร่งเนี่ยเราจะสังเกตง่ายๆเลยนะครับคือสินค้าและบริการของเขาไม่น่าสนใจในสายตาของกลุ่มเป้าหมาย แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าบริษัทขนาดเล็ก หรือแม้แต่ขนาดกลางเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็เจอปัญหานี้กันทั้งสิ้นนะครับเพราะถ้าใครเคยทำงานกับธุรกิจทั่วไปเนี่ยเราจะรู้นะครับว่าเขาไม่ได้มีคนทำการตลาดแบบจริงๆจังๆ ส่วนมากก็จะเป็นเจ้าของทำเอง หรือไม่ก็จะเป็นน้องๆภายในร้านที่ไม่ได้มีความถนัดโดยตรงครับอย่างเก่งก็จะมีการจ้างเอเจนซี่ยิงโฆษณาบ้างเล็กน้อย ซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นแค่ส่วนเล็กๆ ของการตลาดโดยรวมเท่านั้นเองครับแล้วอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับว่าตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยความต้องการและพฤติกรรมของลูกค้ามันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วจนน่าใจหายเลยนะครับแท็กติกการตลาดที่เคยใช้ได้ผลมาเป็น 10 ปี ตอนนี้มันใช้ไม่ได้แล้วครับนักการตลาดหลายๆ คนที่ปรับตัวไม่ได้ก็ตกยุคกันไปเยอะมากครับดังนั้นถ้าพูดถึงผู้ประกอบการทั่วไปที่ต้องบริหารอะไรหลาย ๆ อย่างในธุรกิจอยู่แล้วเนี่ยเขาติดตามและปรับตัวให้เข้ากับอะไรพวกนี้ไม่ทันแน่นอนครับซึ่งนี่แหละครับเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ธุรกิจมียอดขายที่ตกลงไปในที่สุด เพราะการตลาดมันต้องเปลี่ยนไปตามลูกค้า และลูกค้าเขาไม่เคยอยู่นิ่งหรอกครับเหตุผลที่2เลยก็คือเราไม่ได้จับตาดูคู่แข่งอย่างถูกวิธีครับซึ่งที่ผมใช้คำว่าถูกวิธีเนี่ยเหตุผลก็เป็นเพราะว่ามันมีเส้นบางๆระหว่างการจับตาดูคู่แข่งแบบมีชั้นเชิงกับการไปหมกมุ่นอยู่แต่เรื่องของเขาจนไม่มีสมาธิทำธุรกิจของตัวเองครับซึ่งผู้ประกอบการที่เป็นแบบที่2เนี่ยมีเยอะกว่าที่เพื่อนๆคิดนะครับดังนั้นการจับตาดูคู่แข่งมันก็มีวิธีและมีชั้นเชิงของมัน ไม่ใช่ว่าใครก็สามารถทำได้ครับเพราะการจับตาดูคู่แข่งเนี่ยเราต้องแบ่งเขาออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆครับ1ก็คือคู่แข่งที่อยู่ในตลาดอยู่แล้ว 2 ก็คือคู่แข่งหน้าใหม่ ที่กำลังจะเข้ามาในตลาดครับซึ่งคู่แข่งแบบแรกมันไม่น่ากลัวหรอกครับเพราะเราเห็นกันอยู่แล้วเราศึกษาเขามาดีพอสมควรครับแต่ถ้าเป็นกลุ่มที่2เนี่ยจะน่ากลัวที่สุดและสามารถทำให้เราล้มได้เลยครับเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทำไมเหตุผลก็เป็นเพราะว่าคู่แข่งประเภทนี้ก่อนที่เขาจะเข้ามาในตลาดเขาศึกษาเรามาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับดังนั้นสิ่งที่เขาเข้ามาแล้วเขาทำเนี่ยเขาค่อนข้างจะมั่นใจว่าถ้าทำไปแล้วเขาจะสามารถแย่งลูกค้าจากเราได้ครับถ้าเป็นพวกเก่งๆหน่อยก็จะมีกลยุทธ์การตลาดที่น่าสนใจแต่ถ้าเป็นพวกที่คิดอะไรไม่ออกเนี่ยเขาก็จะตัดราคาเราครับซึ่งคู่แข่งพวกนี้แหละครับเราต้องจับตาดูให้ดีถ้าคนแรกทำไปแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จคนต่อไปก็จะลองเรื่อยๆครับถ้าเราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันบ้างแล้วมันมีผลกระทบต่อลูกค้าเรามากแค่ไหนเนี่ยคนพวกนี้เขาจะหาวิธีชนะเราได้ในที่สุดเพราะฉะนั้นเราประมาทไม่ได้นะครับเหตุผลที่3เลยก็คือแบรนด์เราพังโดยที่ไม่รู้ตัวครับตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเพราะหลายธุรกิจที่ยอดตกเนี่ยมันมักจะพ่วงมากับภาพลักษณ์ของแบรนด์ที่พังไปแล้วครับซึ่งเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเจ้าของกิจการส่วนใหญ่ไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าแบรนด์เขาเสียหายหนักมากเพราะมันมักจะเป็นภัยเงียบที่ใช้เวลาสะสมสักพักใหญ่ๆมันถึงจะส่งผลกระทบให้เห็นได้ชัดในยอดขายของเราโดยรวมครับซึ่งถ้าเป็นกรณีที่แบรนด์พังไปแล้วเนี่ยโอกาสที่จะสามารถกู้กลับคืนมาได้มันจะยากแล้วนะครับเหตุผลก็เป็นเพราะว่ามันต้องทำ rebranding ซึ่งการทำแบบนี้มันใช้เงินและเวลาเยอะมากนะครับบางแบรนด์ต้องใช้เวลาเป็น 10 ปีเพื่อจะพยุงตัวเองไปก่อนแล้วรอไปเจาะลูกค้า generation ใหม่ที่ไม่ได้มีภาพจำที่แย่ขนาดนั้นกับแบรนด์ของเขาครับเพราะอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับว่าแบรนด์เนี่ยมันคือภาพจำโดยรวมที่ลูกค้ามีต่อเราถ้าภาพจำมันไม่ดีไปแล้วเนี่ยโอกาสที่เราจะเปลี่ยนภาพและเรื่องราวต่างๆในหัวของเขาได้มันไม่ใช่งานง่ายๆเลยนะครับเหตุผลก็เป็นเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่เขายุ่งกับชีวิตตัวเองอยู่แล้วเขาไม่มาสนใจแคมเปญ rebranding ของเราที่พยายามจะเปลี่ยนภาพจำในหัวเขาหรอกครับแต่นี่คือเคสที่แย่มากๆนะครับถ้าเป็นเคสที่ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเนี่ยการที่แบรนด์เสียมันมักจะมีอยู่3ปัจจัยหลักๆครับหนึ่งก็คือการมีกลยุทธ์การตลาดที่ไม่ดีสื่อสารกับลูกค้าผิดจนทำให้เกิดภาพจำที่แย่ครับ2ก็คือเราไม่สามารถรักษาคุณภาพเอาไว้ได้จนลูกค้าจำว่าเราเป็นแบรนด์ที่แย่และ3เลยก็คือเราบริหารพนักงานผิดพลาดจนทำให้ลูกค้าเกิดภาพจำที่ไม่ดีกับเราและไม่อยากจะกลับมาใช้บริการอีกครับซึ่ง3ปัจจัยหลักๆที่ผมพูดมาเนี่ยมันคือปัจจัยทางการตลาดทั้งสิ้นนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วถ้าเรามองลึกลงไปอีกเราจะเห็นนะครับว่าปัญหาที่ยอดขายตกมันมักจะพ่วงมากับปัญหาที่เกี่ยวกับโครงสร้างภายในที่มันแก้ยากมากๆครับหนึ่งในกรณีที่ผมเห็นบ่อยมากเลยเนี่ยก็คือทัศนคติของผู้บริหารที่ไม่เปิดกว้างมากพอหรือไม่เขาก็กลัวความเปลี่ยนแปลงมากจนเกินไปครับซึ่งอะไรพวกนี้มันเปลี่ยนลำบากมากนะครับต่อให้มีคนเก่งๆมาช่วยอีกกี่ร้อยกี่พันคนถ้าปัญหาโครงสร้างภายในพวกนี้ไม่ได้ถูกแก้ไขก่อนเนี่ยโอกาสที่จะสามารถกู้ยอดขายกลับมาได้แทบจะไม่มีเลยครับนี่ยังไม่ได้รวมกับปัจจัยภายนอกที่เราจะต้องไปสู้และฝ่าฟันกันอีกนะครับดังนั้นผมเลยบอกไงครับว่าปัญหาที่ยอดขายตกเนี่ยมันร้ายแรงและยากมากกว่าที่หลายคนเข้าใจนะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปเลยครับว่าถึงแม้เคสส่วนใหญ่มันจะแก้ยากแต่มันก็ไม่ได้แปลว่าจะทำไม่ได้นะครับห หลักๆ แล้วกระบวนการในการทำก็คือเราต้องเข้าใจก่อนแหละครับว่าทำไมเราถึงมาอยู่จุดนี้ หลังจากนั้นเราค่อยวางแผนสร้างกลยุทธ์ที่มันเหมาะสม แล้วเราค่อยไปลงมือทำและปรับหน้างานกันไปอีกทีครับ แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าวิธีที่ง่ายที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ คือเราอย่าปล่อยให้ธุรกิจมาถึงจุดนี้ตั้งแต่แรก ให้เราจริงจังกับการทำการตลาด ติดตามพฤติกรรมของลูกค้า และสภาวะตลาดโดยรวมอยู่ตลอดเวลา แค่นี้เพื่อนๆก็จะสามารถได้เปรียบคู่แข่งหลายเท่าตัวแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมขอเพื่อนๆโชคดีครับ